เราก็ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะหัวหน้าชั้นเนาะ วันนี้ พอดีวันนี้เป็นวันพระแรม8ค่ำเดือน5นี่ วันพระนี่ ไม่ใช่มีง่ายๆนะ ก็จะได้วันพระมานี่โอ้ยลำบากมาก ต้องคอยตั้ง20ประสงค์ไขแสนมหากัป การสร้างบารมีของพระบรมโพธิสัตว์สักองค์หนึ่ง ที่ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เราคอยวันพระนี่นานนะ อย่านึกว่าพลิกๆนะ มันไม่หมูหมูนะเนี่ย นี่ ยาว นี่นะจ๊ะ20ประสงค์ไขแสนมหากัป ตั้งใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่เลย จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต พอตรัสรู้แล้ว ท่านแสดงธรรมมีพระสาวกเกิดขึ้น ครบแล้วนี่แหละ ในการต่อมานี่ จึงมีวันพระ เราเห็นปริพาชกเขาประชุมกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ปริพาชก ที่นอกศาสนาเนี่ย เขานัดประชุม ทีมของเขานะ พวกนิครนต่างๆพวกปริพาชกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เขาดูพระจันทร์เป็นหลัก ตั้งแต่ พระจันทร์ตื่น พระจันทร์ เคลิ้มเคลิ้ม พระจันทร์หลับ พระจันทร์งงเงีย พระจันทร์ตื่นคือ พระจันทร์เคลิ้มเคลิ้มก็อีกพระหนึ่งถัดมา พระจันทร์หลับก็ แรม15นี่นะพระจันทร์เพิ่งตื่นก็งวงเงีย ก็อีกพระหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยมี4พระ นี่นะ เขายังประชุมกันเลยนะ ขนาดเขา ไม่ได้นุ่งเสื้อนุ่งผ้านะถือได้พัดอันเดียวนะ เขายังถือพัดมาประชุมกัน ใช่ไหมลูก
เขาเปลือยจริงๆเลยครับ
พระอาจารย์บอกเขาเปลือย <laughs> นี่นะ เข้าพัดมาไล่มาลงแมลงแรงดัง แล้วถ้าอากาศร้อนก็จะได้พัด นี่นะ แต่ถ้าคนเยอะก็ไม่ต้องพัด เขาเก็บพัด อย่างมิดชิดเลย เอ๊ะ อย่างนั้นก็ยังอย่างนั้นเลยยังประชุมกันได้เนี่ย ก็นึกว่าอย่างนั้นยังทำได้เลยแล้วทำไมเรา อาจจะทำไม่ได้ก็ที่เมื่อปริพาชกเขายังประชุมกันได้และเราทำไมไม่ล่ะ พุทธนั้นมาก็เลยมีวันพระนี่ไง ที่พระจะประชุมกันฟัง ทบทวนสิกขาบท ฟังโอวาท ถ้าสมัยพุทธกาลฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานโอวาท ถ้ายุคนี้ก็ทบทวน สิกขาบทข้อวัดปฏิบัติว่าเราเป็นพระอาทิตย์หนึ่งเราก็ทวนกันทีหนึ่ง เราทำถูกหลักวิชาไหม คำสอนที่พระอุปัชฌาย์ ท่านมอบให้ในวันที่เราไปขอบวชด้วยความสมัครใจนะ ไม่ใช่ บวชแก้บนนะ บนตัวกลัวภัยอะไรต่างๆไม่ใช่นะ พระอุปัชฌาย์ท่านประทานกรรมฐานให้แน่ เกสาโลมานขาทันตาตะโจเราก็ต้องมาทบทวน นี่เนาะ หรือฟังพระอาจารย์นี่ ที่มาคอยดูแลเป็นธุระแทน พระอุปัชฌาย์ก็ต้องมาทบทวนกัน ก็ฟังโอวาทกันอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่ง ก็ครั้งหนึ่งนี่เราจำกันง่ายๆนะจ๊ะ เพราะในฐานะเราเป็นชาวพุทธ ก็จะต้องประชุมด้วยก็ชาวพระยังประชุมเลย เราชาวพุทธเราก็ต้องไปประชุม อธิวัตนะ นี่เราก็เตรียมไตรธรรมไปฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา ฟังธรรมนี่เราไปฟังนะ ไม่ใช่ไปคุยนะ เราไปวันนั้นเราไปใช้ใบหู นี่หูของเรานะฟังธรรมด้วยความเคารพ ฟัง อย่าเพิ่งไปบอกเอาพระทำไมเทศอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องพูดภาษาบาลงบาลี เรื่องมันจำเป็นจะต้องมี reference อ้างอิงนี่เป็นพุทธพจน์ ถูกเก็บไว้ในภาษาบาลี งั้นเดี๋ยวจะหามั่ว สอนนี่ มั่วเด้ออะไรอย่างงี้นะ มันก็ต้องมีพุทธพจน์เป็น reference อ้างอิง อย่างนี้แล้วก็ท่านก็แปลเป็นไทยให้ฟังนะที่เราไม่รู้ฟังกัน แล้วก็ยังขยายความต่อ นี่ทั้งเกริ่นนำทั้งดำเนินเรื่องแล้วก็สรุปให้ฟังถ้าเราไปคุยกันเราก็ไม่รู้เรื่อง นี่ถ้าฟังในช่วงเวลาที่ท่านเทศเนี่ยเราต้องฟังด้วยความเคารพ ตั้งใจฟังเงี่ยโสสดับฟัง นี่นะ ถ้าเราไม่เข้าใจหลังจากนั้นเนี่ยเราเข้าไปกราบท่าน ไปถวายกำลังใจท่านก่อน ถ้ามีปัจจัยก็โอเค นี่นะ ถวายกำลังใจติดกันเทศท่านนอกเหนือจากถวายปัจจัยติดกันเทศ คือบูชาธรรมท่านที่ท่านแสดงธรรม นำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนเราอะ ถ่ายทอดให้เราฟังไม่หวงโนฮาวเลย นี่เห็นไหมจ๊ะ ได้มหากรุณา ความรักและความปรารถนาดีอยากจะให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องผิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้ จึงเทศ นี่ไง นี่เราก็ไปถวายกำลังใจท่านโอ้ หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาเทศ ชั้นหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะเราเตรียมไปจากที่บ้านก่อนนะเราจะใช้ประโยคเด็ดยังไงนี่ ไปหัดเขียนสัก100ข้อแล้วคัด10ข้อ ที่ออกจากใจจริงแล้วนะ คืออะไรที่ใช้ครูไม่ใหญ่ได้เอาไปใช้กับท่านเถอะ เนี่ยเนาะ ที่ว่าใช้เนี่ยนะกับครูไม่ใหญ่แล้วครูไม่ใหญ่อะไรก็ยอมงี้นะ มันก็ไปถวายกำลังใจกับท่านอย่างนี้ไง เอามาลองวอร์มใช้ก่อนก็ได้เลยนี่ ไง เราไปถวายกำลังใจท่านนะ และเราอยากฟังธรรมอะไรอีกเราก็กราบเรียนท่าน ทบทวนถามความรู้ท่านเพิ่มเติมในภายหลัง และเราจะได้อะไรในการที่เราเคารพธรรมโอ้ มันมีอานิสงส์ แปลกทีเดียวเนี่ย มันมีอานุภาพมหัศจรรย์ทีเดียวถ้าเราให้ความเคารพในธรรม คือ ถ้าเราตั้งใจฟังท่านนี่นะ ก็คือเราตั้งใจฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าตอนนี้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระสงฆ์เป็นตัวแทนถ่ายทอดความรู้มาถึงเรา อันที่สองคือเวลาเราพูดอะไรก็ตามที่ไหนอย่างไรในมนุษย์และในเทวโลก ฟังหมด มาหนึ่งคนก็ฟัง มากกว่าหนึ่งคนก็ฟัง ก็จะเงียบหยุดหยุดหยุดจะเพิ่งคุย อยากฟัง คนนั้นคนนี้พูดนี่ไง เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยอยากฟังจะเงียบ บริษัทบริวารก็ได้ฟัง เพราะอานิสงส์แห่งการเคารพในการ ฟังธรรมเห็นไหมจ๊ะฟังธรรมด้วยความเคารพนี่ไง ดีนะถ้าเราพูดแล้วคนอยากฟังเราเนี่ย ด้วยความตั้งใจ แล้วก็อยากทำตามด้วย เวลาฟังก็อาจหารร่าเริงเบิกบานอยากทำตาม อย่างเงี้ยดีไหมจ๊ะ สมมติเราอยู่ที่บ้านเนี่ย คนที่ดีที่สุดในบ้านเนี่ยคือคนที่อยู่ในกระจกนะ นอกนั้นเขาไม่ค่อยดื้ออะไรเลย สองคนคุยกันเนี่ยถ้าอีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งฟังดีไหม นี่ถ้ามีเพิ่มอีกคนหนึ่ง พูดกับอีกคนอีกสองคนเนี่ย แล้วก็ฟังเราเนี่ยดีไหม นี่อานิสงส์การ ฟังธรรมเคารพในธรรมและเราจะฉลาดฉลาดย่อมดีกว่า <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น ย่อมดีกว่าไม่ฉลาด <laughs> ฉลาดน้อยหน่อย พวกนี้นี่ <laughs> นี่พวกนี้อยากฟังเพลงที่สามนี่